เอาล่ะต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับผมใน siring throne กับเกม This War of Mine นะครับผมเป็นเกมที่อยู่ใน Steam นั่นเองนะครับช่วงนี้กำลังลดเลยนะครับ เหลือ เก้าสิบสอง บาทผมก็เลยสอยมา เท่าที่ผมเห็นนะครับ ในเกมนี้เนี่ยมันมีระบบการเล่นทั้งหมด อ่า สองอย่างมั้งเท่าที่เห็นก็คือฆ่าล้างโคตรกับแลกเปลี่ยนของ นะครับ ก็คือง่ายๆคือเป็นพวกรักสันตินั่นแหละนะครับนะสันติกันโซล่าไม่เกี่ยว <laughs> นะครับ ฆ่าล้างโคตรก็คือเราจะฆ่าไปเลยครับ อยู่แล้วแต่ว่าคุณจะฆ่าโจรอย่างเดียวหรือจะฆ่าคนดีด้วย นะครับเกมนี้จะมีสองแบบก็คือคนที่เป็นโจรแบบฆ่าเราเลย คอยยิงชาวบ้านยิงคนที่ผ่านมานะครับใครไม่ใช่พวกฆ่าหมดกับพวกที่แบบดีใครดีเราดีตอบ นะครับ ซึ่ง ผมจะมาเล่นแบบที่ ฆ่านะครับ ผมฆ่าแน่นอนไม่เล่นสาย trade นะเพราะว่าสาย trade ค่อนข้างจะโตช้านะครับผมเคยลองเล่นอยู่แหละ แต่รู้สึกเล่นได้ไม่กี่วันไม่ทันใจนะครับ ของหมดก่อน <laughs> ของหมดก่อนไม่ทันใจก็เลย ไม่ค่อยอยากเล่นนะครับ แต่ว่าถ้าแคสในส่วนนี้จบเนี่ย ก็อาจจะเล่นสาย trade นะครับ นะครับ อืม เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า นะครับ ในสายค่านี้แนะนำให้เป็นตรงนี้นะครับผมบรูโน่ โรแมน แล้วก็เอลิก้า นะครับ คือตัวละครแต่ละตัวจะมีความสามารถพิเศษต่างกันนะครับ ซึ่ง ใน draft ที่ผมเลือกบรูโน่ โรแมน กับเอลิก้าเนี่ย เพราะว่าผมรู้ความสามารถของบรูโน่กับโรแมน นะครับ โรแมนจะเป็นคนที่มีความสามารถในการใช้อาวุธพอสมควรเลย นะครับ ส่วนบรูโน่จะเป็นคนที่ทำอาหารอร่อย ส่วนเอลิก้าผมไม่รู้นะครับ ในสายนี้ก็คือสายสายสมดุลครับผม อันนี้คือสายสมดุล ส่วนอันนี้คือสาย trade นะครับ นี่คือสายสุดท้ายที่ผมจะเข้าไปเล่นนะครับ ผมจะเล่นสายนี้ก่อน สายฆ่าครับ อ่า ปุ๊บ เอาเลย วันที่หนึ่ง ช่างหัวสงครามแม่งสิ อืม เอาเมาส์หลบก่อนนะครับ เขียนไว้บนผนังเลย นี่คือบ้านของเรานะครับ เป็นตึกร้าง หนึ่งคูหา สองห้องนอน สองห้องน้ำนะครับ หนึ่งห้องโถงกับอีกสามห้องใต้ดิน <laughs> มีหนึ่งห้องครัวอยู่ตรงกลางด้วย อ่า โอเค ค่อนข้างปรักหักพัง เพราะว่าได้รับผลจากสงคราม นะครับ ที่เล่นเกมนี้ ต่อเนี่ย ตอนแรกผมซื้อมาผมก็ ผมก็เข้าไปเล่นนะ แต่รู้สึกติดใจเพราะว่าดีไซน์ของเกมนี้มันค่อนข้าง dark ให้ความรู้สึกว่านี่เป็นซาก มันคือผลกระทบที่ได้จากสงครามจริงๆนะครับ อ่า เรามาอ่านกันเลยนะครับ นี่คือเนื้อเรื่องนะครับ เนื้อเรื่องที่เขาเอามาให้ ถูกล้อม อ่า อะไรเนี่ย เมืองถูกล้อมรอบโดย ทหารของรัฐบาล กองกบฏ อ่า พวกเหล่ากบฏเนี่ย ปฏิเสธที่จะยอมแพ้ อืม แล้วก็สู้ โดยที่ไม่มีน้ำไหลหรือสัญญาณโทรศัพท์ อ่าอยู่ในสภาวะขาดแคลนอาหารและยา ก็คืออ่าประชาชนอยู่ในสภาวะขาดอาหารและยานะครับ สงคราม จลาจลนี้ทุกคนได้รับผลกระทบทั้งหมด ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง โรมานเคยสู้ให้กับกลุ่มกบฏ และเขาก็หนีออกมา เอริก้า มาที่แคปิตอล มาที่ hometown ก็คือบ้านเกิดนะครับ บรูโน่นี่ ก็ออกมาจาก อะไรเนี่ย อ๋อ ก็คือ โดนล้อม เขาเรียกว่าไงอ่ะ ถูกตัดออก คือเข้าบ้านไม่ได้เพราะว่ามีการ เขาเรียกไงประท้วงอะไรอย่างนี้อยู่นะครับ อืม กลายเป็นคนไร้บ้านนะ ต้องวิ่งเตร่ไม่มี อะไรจะต้องเสียยกเว้นชีวิตของพวกเขาเอง ก็เลย รวมกลุ่มกันเพื่ออยู่รอดนะครับ ผมอาจจะแปลมั่วๆซั่วๆนะครับ แปลไม่สละสลวย แปลไม่ถูกใจใครก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับ นี่คือบ้านเรานะครับ อย่างแรกที่เราต้องทำก็คือ ทำทุกอย่างนะครับ <laughs> ค้นขุดทุกอย่างที่ทำได้ นะครับ เอาให้รวดเร็วที่สุดนะครับ โอเค พอเรา loot เนี่ย กด loot ปุ๊บ มันก็จะมีของนะครับ ซึ่งแบ่งได้เป็น equipment เป็น basic item เป็น material แล้วก็เป็น special มั้ง ถ้าจะไม่ผิด นะ ซึ่งพวกนี้จะอยู่เป็น material นะครับ ของแต่ละชิ้นก็ อ่า อะไร ประตูล็อก อ่า ประตูล็อกจะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ เราต้องใช้ lockpick ซึ่ง ในการถ้าจะเล่นสาย trade เนี่ย lockpick ค่อนข้างสำคัญมาก ค่อนข้างแพง ค่อนข้างแพงนะครับ lockpick มูลค่าค่อนข้างสูง อ่า ยังดีที่มันอุ่นนะ อ่า ในเกมนี้มีระบบเขาเรียกว่าเป็น dialogue นะก็คล้ายๆสื่อสารกับคนเล่นนั่นแหละนะครับ อย่าเพิ่งไปนั่งสิลูกลงมา อ่า สื่อสารกับคนเล่น นะครับ ว่าเออตัวละครนี้รู้สึกอย่างนี้ ตอนนี้เป็นยังไง อ่า อย่างเช่น เราเอามือเปล่าไปขุดดินอย่างเงี้ย ไอคนนี้ก็จะบอกว่า ใครอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว แรปก่อน ไอโรแมนก็จะบอกว่าเราควรจะใช้ อ่า ที่ขุดมากกว่า ใช้จอบมากกว่า นะครับ เนี่ย อย่างเช่นคนนี้นะครับบรูโน่บอกว่าใช้เวลานานมากเลยถ้าไม่มีจอบ นะครับ เกมมันก็จะใบ้เราว่าเกมนี้เนี่ย ถ้าสมมติเราคราฟจอบขึ้นมา มันก็จะทำงานได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับ <coughs> โอเค เอริก้า sneak quietly ก็คือย่องเบาใช่ไหม ผมยังไม่เคยเล่นตรงนี้เลย แต่รู้ว่าโรแมนเนี่ยมันเก่งนะครับ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คนต่อไป รู้แค่ว่าโรแมนเป็นคนที่ ฝึกอาวุธมานะครับ รู้แค่นี้ น่าจะยิงปืนยิงอะไรเก่งหรือเปล่า ใช่แหละนะครับ สายฆ่านะครับ <laughs> ทำไมถึงเรียกว่าสายฆ่า เพราะว่ามันถูก train in combat มาก็คือ น่าจะมีพื้นฐานการต่อสู้ที่ดีกว่าคนอื่นนะครับ น่าจะเอาไปเล่นสายฆ่าได้ <laughs> นี่คือสิ่งที่รู้มาทั้งหมดนะครับ จากการเล่น โอเคโรแมนขุดต่อ บรูโน่ขุดใกล้เสร็จแล้ว เกมนี้นะครับก็จะมีแบ่งเป็นเป็นสองช่วงก็คือช่วงกลางวันแล้วก็กลางคืน ช่วงกลางวันนี่ก็เนี่ยอยู่ในช่วงกลางวันอยู่นะครับ ถึงสองทุ่มก็จะถูกตัดเป็นช่วงกลางคืนนะครับ ยันตีห้านะครับ อ่า เดี๋ยวค่อยอธิบายทีหลังแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราขุดกันให้เสร็จก่อนเลยดีกว่านะครับ อืม ตรงนี้มีที่นะ ทำไมเราไม่ลงมาเนาะ เดี๋ยวนะ เอริก้า กดแท็บก็ได้นี่หว่าใช่ไหมกดแท็บก็ได้ เก็บ ตอนนี้เราได้อุปกรณ์ค่อนข้างเยอะนะครับ พอสมควรเลย แต่ก็ยังไม่เยอะมาก เรากดสร้างก่อนเลยดีกว่านะจ๊ะนะจ๊ะ <coughs> เราจะสร้างอย่างแรกก็คือ Metal Workshop นะ เป็นอุปกรณ์ อ่า เอาไว้ทำ <laughs> เอาไว้ทำ ทำอะไรวะ นะครับ อืม เราจะไม่วางไว้ตรงนี้นะครับ เราจะวางไว้ตรงนี้ มันมีเหตุผลนะครับ ทำไมถึงไม่วางไว้ตรงนั้น แต่ก็ยังไม่รู้เหตุผลคืออะไรเหมือนกัน <coughs> อ้าว เรียบร้อยแล้วเหรอ เอริก้า ตอนนี้เธอว่างงานนะ เธอไปตรงนี้ เธอไปค้นนะ ส่วนบรูโน่ทำไอ้นี่ไป เวิร์กช็อป นะครับ ส่วนโรแมนก็นั่งขุดดินตาม step ความหล่อ ตอนนี้นะครับ เรา เรามารีวิว item สักนิดนึง ก็คือ เฮ้ย เฮ้ย เราได้มีดฟรีเลยเหรอวะ ว้าว ไม่ได้ดู กด loot loot มาอย่างเดียวเลย อ่า โอเคครับ ตอนนี้เราสามารถประหยัดอุปกรณ์ในการสร้างอาวุธได้หนึ่งอย่างแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้ดู อ่า มันจะมีให้ craft อย่างแรก อันนี้คือ อ้าว เฮ้ย กู craft อะไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวกดผิดหรือเปล่า ว้าวว้าวว้าวโอเค อย่างแรกนะครับ ก็คือ crowbar เอาไว้งัดแงะทุกสิ่งของนะครับ ใช้ทำหน้าที่แทน lockpick ทำหน้าที่ได้ดีกว่านะครับ แต่ว่าจะต้องแลกมาด้วยเสียงที่ดังกว่า ซึ่งในตอนกลางคืนเนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่จำเป็นต้องรู้พื้นที่ให้แน่ชัดซะก่อนถึงจะใช้นะครับ ต้องระมัดระวังในการใช้นั่นเอง shovel เสียงดังนะครับ ใช้ขุดได้ดีกว่าเร็วกว่า ส่วน lockpick แน่นอนว่าเสียงเงียบครับผม แต่ต้องแลกมาด้วยอุปกรณ์ที่ค่อนข้างมากนะครับ ซึ่งไม่คุ้มกันเพราะว่าฟันเฟืองเนี่ยมันหายากพอสมควรนะครับ ไม่แนะนำไม่แนะนำ อย่างแรกที่เราจะทำก็คืออันนี้ครับ อืม โอเค ชะแลง ตอนนี้ไม่มีอะไรอ่ะ ถ้าเราเล่นสายฆ่ามากๆนะครับ ก็จะไม่มีคนมาเทรดกับเรา อันนี้ อันนี้ต้องพึงรู้ไว้นะครับ เล่นสายฆ่าจะ คนจะแบบไม่สนใจมาเทรดกับเราสักเท่าไหร่ นะ เหมือนแม่งกลัวอะไรอย่างนี้นะครับ แบบผ่านมาแล้วมึงฆ่ากูหรือเปล่า อาจจะเป็นไปได้นะ โอเค ต่อไปก็ จอบนะจ๊ะ จอบเจียม นะครับ คนนี้นั่งอ่าเรียบร้อยหรือเปล่า ให้โรมันสร้างเตียง ต่อไปเราจะสร้างเตียงกัน ซึ่งไม่พอนะครับ ไม่เป็นไร กด end day เลยแล้วกัน มันจะได้สร้างกันเสร็จหรือเปล่า โอเค นี่คือตอนกลางคืนนะครับ ซึ่งหน้าที่ในเกมนี้จะมีอยู่สี่ สามอย่าง แยกเป็นสามอย่างพอละ อย่างแรกก็คือไปสำรวจของ อย่างที่สองก็คือการกาด ก็คือการ์ดป้องกันพื้นที่ อย่างที่สามก็คือ sleep คือการนอน นะครับ ก็คือนอน มีทั้งนอนในเตียงกับนอนบนพื้น ซึ่งผมมองว่า ให้มัน sleep ไปทั้งคู่นี่แหละนะครับ ส่วนในคนนี้ไป scavenge กัน อันนี้ บางคน Ruined Villa lots of food อะไรเนี่ย อันนี้เป็น เขาเรียก เขาเรียกว่าไงอะ คำอธิบายสถานที่นะครับ มีคนบอกว่ามีคนบางคน มีคนบางกลุ่มอาศัยอยู่ที่นี่ อ่าฮะ มันน่าจะมีเสบียง กักตุนไว้อยู่ พวกอาหารกระป๋อง พวก ผ้าพันแผลหรือไม่ก็ยา แต่เขาไม่ต้องการจะค้าขายกับเรา ถ้าเราเข้าไปเนี่ยเราควรจะขโมยของจากเขา เราจะเริ่มจากที่นี่นะครับ เพราะว่าเรามั่นใจในโรมันว่ามันเก่งมากนั่นเอง อุ้ย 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 ภาพไปแล้วเนี่ย โอเค น่าจะหายแล้วนะครับ เมื่อกี้เป็นอะไรไม่รู้ นะครับ ซึ่ง อ่า อันนี้คือเราสามารถเตรียมของไปเองได้นะครับ ก็คือเราจะเตรียมอาวุธไปหนึ่งอัน พอเรารู้ว่าอาจจะมีคนอยู่ที่นั่น เขาจะเป็นคนดีหรือไม่เราไม่รู้นะครับ แต่ดูจากคำแนะนำแล้วเนี่ยไม่น่าจะเป็นคนดีแน่นอน นะ เพราะว่าเขาไม่อยากขายของกับเรา คล้ายๆพวกงกนั่นแหละนะครับ ประมาณว่ากูต้องรอดนะครับ ไม่สู้ก็ไม่รอด อันนี้คือคติประจำใจของเราก็คือไม่สู้ก็ไม่รอด นะครับ เราจะเอาของ ไปแค่นี้พอไหม เอาแฉลงไปด้วย ที่ขุดล่ะ จำเป็นปะวะ เอาแค่นี้พอไหมวะ จริงๆเอานี่มาก่อนก็ได้ครับผม แค่มีดอันเดียวพอ ไป go นี่นะมีคนนะ มันอันตรายมาก พวกผู้อพยพเนี่ยมันต่างจากทหาร ตรงนี้มีคนครับผม เราไม่รู้ว่าเขาดีหรือเขาร้าย จนกว่า อุ้ย ตรงนี้มีของขโมยปุ๊บ เราสามารถสนีคได้นะครับ เอ้ย เราสามารถ maybe ไอ้ เช่น อ่า มันจะมีรอยเท้านะครับ นะ สมมุติมีคนเดินจะได้ยินเสียงรอยเท้าเลย ตรงนี้มีคนเดิน ตรงนี้มีคนเดิน เราสามารถดูได้ ตรงนี้เป็นที่ซ่อนนะครับ โอเค เราปิดประตู ข้างบนมีคน ชัวร์ นะครับ แต่ว่าเราจะ ตรงนี้ก็ไม่มี อ่ะ เราจะหลบ นะครับ แล้วระบบการต่อสู้เกมนี้ง่ายมากเลย ก็คือเปลี่ยนเป็นมีด อันนี้คือมีด อันนี้คือพร้อมต่อสู้นะครับ อันนี้ก็คือใช้รูท เราจะอยู่ในโหมดพร้อมต่อสู้ มันจะขึ้นเลือดของเราขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูอย่างหนึ่ง คือการฆ่าคนนะครับ ค่อนข้างโปรแล้วนิดนึง นะ สิ่งเราต้องทำก็คือการรอครับผม อ่ะ มันขึ้นมาแล้ว มันขึ้นมาแล้ว เราจะทำให้ดูครับ มาแล้ว มาแล้ว อยู่ตรงนี้หรือเปล่านะ มันน่าจะอยู่ที่ไหนสักที่นึงแหละ มันกำลังหาของอยู่ อืม เกือบเห็นแล้วนะ ยังไม่รู้สินะชะตาของเธอคืออะไร มันน่าจะอยู่ที่อื่น เรายังไม่รู้เลยครับว่าเขาเป็นคนดีหรือเปล่า <laughs> กูไปฆ่าคนละ เนี่ยไม่เป็นไร เราจะเล่นฆ่าบัง ฆ่าบัง <laughs> ฆ่าล้างโคตร อันนี้คือการ stealth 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 เรียบร้อย นะครับ เรียบร้อย หนึ่งศพมา แล้วก็ ข้างบนมีคนอีกผมจำได้ นะ อืม ของเปล่าไม่มีอะไรเลยเว้ย ตอนนี้เขาอยู่ตรงนู้นนะครับ มีสองคนเหรอ ใช่ไหม มีสองคนหรือเปล่าวะ จำไม่ค่อยได้แล้ว <laughs> จำไม่ค่อยได้แล้วด้วยนะ โอเค ตรงนี้เราน่าจะ เก็บ ปึ๊บ ตู้เย็น ตู้เย็นต้องมีอาหารนะครับ ใช้ได้ อาหารกระป๋อง อุ้ย โห ของดีนะครับเนี่ย โอ้โห เรียกว่าของดีโคตรๆนะครับ โว้ สนีคดู มีอะไรไหม ไม่มี อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ เราดูว่าข้างบนเขายังไงกันวะ ตรงนี้มีใครมาดูไหม การที่เราส่องดูก็เหมือนกับว่าเราจะแหงนดูได้เรื่อยๆนะครับ โอเค ไม่น่ามีใคร ปิดประตูให้เขาด้วย เกมนี้สมจริงอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าเราไม่ปิดประตูเนี่ย มันจะรู้ว่าเรามานะครับ แล้วเราก็สามารถมอง โอเค มันขึ้นมาแล้ว ตรงนี้มีที่ซ่อนถูกไหม ตรงนี้มี ไม่มีใคร ไปเลยจ้า ขโมยอะไรไม่ได้แล้วครับ เพราะว่าของเต็มนะครับ หรือว่าได้ ลองดูก่อน อ่า นี่ไง พาร์ทปืน เต็มว่ะ เอาอันนี้มา เอาเมล็ดกาแฟเก็บไป ยังไม่จำเป็นนะครับ และเราก็จะดู ไม่น่ามีใครนะ เปิดประตูทิ้งไว้ก่อน ปึ๊บ นี่คือการหลอกล่อนะครับ เราก็ควรจะวิ่ง วิ่ง วิ่ง ไม่รู้ตัว ต้องเป็น อ่า มันรู้ตัวแล้วครับ บอกว่าฉันจะมาเช็คดู การเปิดประตูทิ้งไว้อย่างนี้ทำให้มันเข้ามาเช็คนะครับ มันลงมาแล้ว โอเค มันเปิดมาแล้วมันจะสงสัยที่ประตู มีคนใช้ประตูนั้นงั้นหรือ มันเปิดเข้ามาดูครับ แล้วก็เรียบร้อยไง ไอ้โอ้โห แม่งแทงหัวเลยเว้ย โคตรโหด เรามาดูกันซิว่านายมีอะไรอยู่ มีมีดงั้นเหรอ ดีเลยขอบคุณนะ ถ้ามีปืนจะดีกว่านี้ <laughs> ผมจะเล่นตามบทมันนะครับ มันเป็นคนหน้าตามันซาดิสโรคจิตมาก <laughs> ผมต้องเล่นตามบท โอเค คนเคลียร์นะ ถ้าไม่เคลียร์นะครับ เราสามารถเช็คง่ายๆเลยก็คือวิ่งไปวิ่งมา ถ้าได้ยิน dialogue จากที่ไหนก็คือตรงนั้นแหละครับ ไม่มี ไม่มี ไม่น่า ไม่น่ามีแล้วแหละ นี่ดูสิ ภาพขาวดำของ เอ่อ เจ้าของบ้าน เมียเจ้าของบ้าน ถูกล้อมรอบไปด้วยเทียนที่ไหม้เกรียม เทียนที่ไหม้ เอ่อ เธอจากไปแล้วงั้นเหรอ ฉันคิดว่าเธอน่าจะจากไปก่อนสงคราม และเธอโชคดีมากที่ไม่ได้อยู่เป็นส่วนหนึ่งกับมัน แสดงว่านี่น่าจะสองคนนั้นนี่สามีภรรยาปะ ไม่สนใจครับ ตายไปแล้ว เรื่องมัน <laughs> เรื่องมัน โคตรโหดเลย เราจะรับบทเป็นโรมันเต็มตัวนะครับ โรมันอิบราฮิโมวิก นั่นมันซาลาตัน เกี่ยวอะไรกันวะเนี่ย โอเค ตัวละคร อะไรเนี่ย ฉันจะ ข้างหน้าฉันจะฆ่าใครดีไหมวะ มันบอกว่าอะไรอ่ะ อ้าว คนนี้มันไม่ชอบฆ่าคนเหรอวะ ฉันคิดว่ามันน่าจะจบในไม่ช้านี้ อ่า การที่เราฆ่าคนมันจะส่งผลให้ตัวละครเรารู้สึกไม่ดีนะครับ บอกว่าฉันไม่น่าทำถึงขนาดนั้น แต่ว่าฉันฆ่าคนไปแล้ว ตัวละครเราจะเศร้านะครับ ถ้าฆ่าคนไปเนี่ย ถึงว่ามันอยู่กับอยู่กับกลุ่มกบฏไม่ได้ เพราะว่ามันเซนซิทีฟมากนั่นเอง ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร มีเอริกาอยู่ เราจะให้นายกับเอริกาได้สะบั้มหันแหลกกัน <laughs> สะบั้มหันแหลกกัน นะครับ ไม่เป็นไรเว้ย ไม่ต้องกังวลไป นายยังต้องฆ่าคนอีกเยอะ เพราะว่าเราเล่นสายฆ่านะครับ ไม่ได้เล่นสายคุย ตอนนี้เราได้อุปกรณ์มามากมาย ไม่ยอมเรียกกัน อืม แต่ตอนนี้ก็คงจะยังไม่พอนะครับ ต้องทำเตียง ใช่ ต้องทำเตียง เราต้องทำเตียงก่อน บรูโน่ ทำเตียง เตียงนี้ควรจะอยู่ณที่ไหนดีวะ <laughs> เตียงนี้ควรจะอยู่ในที่ไหนดี ข้างล่างแล้วกันนะครับ รู้สึกน่าจะวางได้สามเตียงนะ จากระยะหนึ่ง สอง แล้วก็สาม โอเค สามเตียงแหละ อืม ครับ อ่า เอลิก้าบอกว่ามันมีทรัพยากร เอ้ย มันมี material เยอะแยะมากมาย เราน่าจะเอาไปสร้างอะไรก็ได้ อ่า อ้าว นี่คือค่าของมันนะครับ ค่า ค่าเสียก็คือหิว ตอนนี้มีสถานะหิวกับนอนไม่ได้เรื่อง คือนอนแล้วแบบปวดหลังอะไรเงี้ยนะครับ อาการนี้เกิดจากการที่ให้ตัวละครนอนบนพื้นนะครับ แล้วก็หิวนี่ก็คือไม่ได้กินข้าวนั่นแหละ ง่ายๆ ชิวๆรอย เนื่องจากเธอไม่ได้นอนใช่ไหม ก็ให้เขานอนไป ฉันไม่อยากเชื่อว่าฉันจะทำ มันเกิดขึ้นเร็วมาก ไม่ต้องห่วงไป ถ้าฉันคุมนายเนี่ย นายยังต้องฆ่าคนอีกเยอะนะ <laughs> ไม่ต้องโลกสวย เพราะโลกสวยไม่เคยช่วยใคร คราฟอะไรไม่ได้เลย เวน ฉันคิดว่าฉันน่าจะลบล้างสิ่งนี้ได้ แต่ว่าฉันจะเหลือทางเลือกอะไรล่ะ ณ ตอนนั้น ถูก นายควรคิดอย่างนี้ คนที่เห็นแก่ตัวก็สมควรตายไม่ใช่เหรอหึ หรือนายไม่คิดอย่างนั้นล่ะ เจ้านั่นมันมีมีด ถ้าเกิดมันเป็นคนใช้มีดนั้นแทงนายล่ะ นายจะยังรู้สึกแบบนี้หรือเปล่า คงไม่สินะ ฮึ ถ้างั้นก็เลิกเสียใจได้แล้ว มาฆ่าคนให้ฉันกันเถอะ <laughs> โคตร โคตรจิตเลยนะครับตอนนี้ อันนี้นอนไม่ได้เรื่องอะให้มันนอน เฮ้ย ต้องให้ผู้หญิงนอนดิ ผู้ชายนอนได้ไงวะ ห้ามนอนผู้ชาย มันหนาวอะนอนไม่ได้ หรือเปล่า รู้สึกว่าจะหนาวนอนไม่ได้ ฉันนอนมาพอแล้ว ฉันไม่เหนื่อย ถ้าไม่เหนื่อย ถ้าไม่เหนื่อยก็ดีเลยครับ เราจะให้ อ่า คนนี้นอน ซึ่งเป็นการนอนกลางวัน ให้เขาไปพร้อมในตอนกลางคืน อืม มีอาหารไม่พอ ยา แล้วก็ผ้าพันแผลไม่พอ ถ้าจะพูดถึงขนาดนั้นนะนะ เดี๋ยวฉันก็จะทำ ที่ทานข้าวให้ โรคร้ายเล็กๆอาจจะฆ่านายได้ ใน เวลาอันสั้น ถ้าไม่มียา นะครับ ในเมื่อเราไม่มีอะไรทำแล้ว เราก็กด end day ไป นะครับ ขี้เกียจ <laughs> ขี้เกียจ <laughs> อ่า ตอนนี้ เราจะให้ ไอ้นี่ไปสคาเวนอีกรอบนะครับ แล้วก็ คนนี้นอนและนอน เราจะให้ผู้หญิงนอนบนเตียงนะครับ ส่วนผู้ชายก็ มึงอย่าไปรู้เรื่องเลยนะครับ ช่างหัวมึง <laughs> ช่างหัวมึงนะครับ อืม โอเค ที่นี่ เราสำรวจไปทั้งหมด ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ จากข้างบนนั้น ครั้งนี้เราไปเนี่ย เรามั่นใจว่าไม่มีใครอื่นอยู่แล้วนะครับ จึง ไปบุก ได้เลยนะครับ อืม เราจะไปโด โดดีโดดีโด คนมันคงไม่รีใช่ไหม ไม่รีเนาะนะครับ ถ้ารีนี่ตกใจแล้วอยู่ดีแบบ <laughs> ขึ้นมาใหม่ แต่เกมนี้มีแมปค่อนข้างน้อยอยู่นะครับ ทำให้ยังแบบ เอ่อ ไม่ค่อยฟรีเท่าไหร่เวลาเล่น เต็มนะครับ ง่ายๆ จบ <laughs> จบ เต็ม รูทที่เดียวก็เต็มแล้ว โอเค ไม่เป็นไร เราเข้าใจ ไปแล้วจ้า ยังเวล เอ้ย ยังไว ยังเวล โรมัน อิบราฮิโมวิก วันที่สาม ฉันเจอของมากมาย คืนนี้แจ่มชะมัด อืม พอเราโดนบุก มีใครขโมยของเราไป แต่ไม่ได้โดนขโมย มีใครบางคนกำลังพยายามจะขโมยเรา มันเป็น scavenger สองสามคน พวกนั้นไม่ได้มีภัยพิษภัยมากมาย ขอบคุณว่าพวกเราเนี่ยมีอาวุธพร้อมมือเลย เอริก้าได้รับบาดเจ็บ แต่พวก อ่า พวกที่มาโจมตีก็ไม่ได้ขโมยอะไรไปเหมือนกัน อืม พวกเราต้องเอาคนไว้ on guard แสดงว่า อุ้ย เอริก้าแม่ง คนที่เจ็บป่วยนะครับ เราควรจะให้มันนอน เพราะว่าการนอนเนี่ยจะช่วยรักษาการบาดเจ็บได้ไม่มากก็น้อย ในกรณีที่ยังไม่มียานะครับ ณ ตอนนี้ต้องบอกเลยว่า บรูโน่มา นายควรจะมาที่นี่ นะจ๊ะ โอเค สร้างเตียงดีไหม ดีไหมสร้างเตียง สร้างเตียงดีไหม ดีไหมสร้างเตียง <laughs> สร้าง อ่า อัปเกรดก่อน เวิร์กช็อป อ่า เราสามารถอัปเกรดได้นะ กดอัปเกรดไปเลยแล้วกัน จึ๊บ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  โรแมน นายต้องเป็นเสาหลักของบ้านนี้ เพราะเราบริหารจัดการในการโจม อ่า ป้องกันการโจมตี บลาบลาบลา อ่านไม่ทันนะครับ ง่ายมากเลย โดยการมี shovel นี้ พอเราจัดการพวกโจรไปได้ครั้งล่าสุดนี้ แต่ว่าเราคงทำได้ไม่ได้ไปตลอดหรอก จริงไหม จริงของนาย เราคงไล่พวกมันไปได้ไม่ตลอด อาจจะต้องมีการแตกหักเกิดขึ้น เพราะว่าอะไร ดูรูนี่สิ รูใหญ่เท่าบ้านเลย มีคนมาเคาะหน้าบ้านแล้วครับ เฮ้ย ดูเหมือนฉันจะมีของที่นายต้องการนะ นายรู้เหรอว่าฉันต้องการอะไร เก่งเหลือเกิน อืม เราสามารถ board up บ้านได้นะครับ ก็คือสามารถป้องกันพวกที่มาโจมตีเราได้ แต่ว่าอยากทำกีตาร์ <laughs> มีกีตาร์ด้วยนะครับ เล่นเพลงใช่ไหม ใช่นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยว part นี้นี่ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อะไรเนี่ยเอาล่ะนะครับ part นี้ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ part หน้านะครับ ถ้าชื่นชอบก็กดไลค์กดอะไรกันก็ว่าไปนะครับ ถ้าอยากแชร์ให้เพื่อนดูก็แชร์ซะด้วยเลยนะครับ เพราะว่าใครที่อยากเล่นเกมนี้เนี่ยก็นะครับ อืม เอาล่ะต้องขอจบเกมนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็เจอกันใหม่ part หน้านะครับ เพราะว่า ตอนนี้นี่ถึงเวลาสมควรแล้ว ตอนนี้ผมก็อัปเกรดอะไรไปได้ส่วนหนึ่ง แต่ว่าผมก็ไม่ได้ save นะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าจะเล่นไปทำไมเหมือนกัน <laughs> นะครับ อ่า โอเค เจอกันใหม่ part หน้านะครับ ถ้าชอบก็กด subscribe นะครับ กด อ่า ไลค์ กดแชร์ให้เพื่อนดูนะครับ ใครที่ยังเล่นเกมนี้อยู่ก็เข้ามาดูกันเยอะๆนะครับ ใครมีแนวทางอะไรที่น่าสนใจเข้ามาแบ่งปันกันได้ นะครับ สำหรับ part นี้ไปละ จุ๊บๆ